สบายดีพี่น้อง สบายดีปูแป้ง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาเป็นนักล่าอีกแล้วพี่น้อง ขุดแมงจี่หล่อก่อนพี่น้อง ยามแลงๆ เนาะ ก็บ่แลงเท่าใด แต่บ่าย ประมาณ 2 โมงพี่น้องเอ้ย <laughs> แดดยังอยู่สูงอยู่ นี่เฮากะล่าแมงจี่หล่อเนาะ หาแนวอยู่แนวกินหั้นแหละพี่น้อง เห็ดก็ยังบ่ทันออกเนาะ ฝนตกก็เด้ เฮาสิไปหาเห็ดกันพี่น้อง ป้า ควายผู้ใดพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ข่อยสิขาย ใครสนใจ ควายข่อยนี่ อยู่ในทุ่งนาข่อยนี่แหละนี่ <laughs> นี่ก็โตจ่อยๆ ควายก็ได้ บ่มีโตอ้วนพี่น้อง สบายดีเด้อ เบิดสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ยังบ่ทันฮอดดอนขุดจี่หล่อก็เด้ ไปกันสามสี่คน ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง กดติดตามให้แน่เนาะ โอ้ แดดก็ยังกล้าอยู่ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง โอ้ อีนี่ใส่ส้งขาสั้นเสื้อแขนสั้นอีก เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ดิ ใส่ส้งกับขาสั้นเสื้อแขนสั้น ยุงสิกินหัวเพิ่นอยู่ดอก เพิ่นจะว่าใส่แนวนั้นน่ะนะ ฮอดฮ่มแล้วเฮาก็สิซึงเซาเมื่อยจักหน้อยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกะแป้งอะ กะแป้งคือกะปู กะแป้งอันขุดจี่หล่อ เห็นแล้วฮูมันน่ะ บ่ได้มา ผู้หนึ่งบ่ได้มา ไปกับบิ๊กเอ็ม บรรยากาศตามทุ่งไฮ่ทุ่งนากันเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นภาพที่ว่าบ่ชัดเป็นวูบๆ วาบๆ ก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่ากล้องเฮามันบ่มีกันสั่นพี่น้อง นั่น กะแป้งได้แต่จี่หล่อตัวหนึ่ง <laughs> พี่เวิร์ดพัดบ่ได้ <laughs> พี่เวิร์ดพัดบ่ได้พี่น้อง มันฮู้เว้าบ่ เออ บ่ได้เว้านะเนาะ อย่าได้ยุงกินหัวอีนี่เด้ <laughs> พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเฮากัน ฮะ เออ ยังบ่ได้พอบ่
เอาอีกตาหนึ่ง
พ่อเฒ่าเฮาสิไปไถอันตะกร้า หน้าลุ่มพุ่นเนาะ ได้เห็นแล้วถึงแล้วบ่เฮ้ย บ่เห็นซ้ำ <laughs> สัวแท้ บ่เห็นซ้ำว่าซะ ขุดจอกๆ คนบ่เห็น สบายดี สบีดาย สาววิวเวิร์ด โอ้ย มีใช่หม้อผู้สาวก็บ่สบายดีนำเลย
How are you?
เอาใส่รถปอดลงของเบื่อนะ
อ้าว
บ่เห็นอีกเลย โอ้ย
กูสิเลิก สิได้เมือแล้วนี่
เป็นผู้สาว เป็นผู้สาวแบบอันขุดจี่หล่อบ่ขี้ช่วย <laughs> ฮ้อน แดด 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 ว่าอี เป็นแหละ ตอนนี้กำลังขุดจี่หล่อพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าตัวจี่หล่อใหญ่หรือน้อยส่ำใด ขุดจี่หล่อเถิงอยู่บ่ คือจังได๋ล่ะ ลุ้นกันพี่น้อง <laughs> คือคาฮากไม้อันนี้ อ้าว กูน่ะไปหาอัน ไปส่องเบิ่งเห็ด บ่แม่นเห็นเห็ดบ่เนาะ คือบ่ปากเลย เอาไปมีดจะหม้อย โอ้ย บ่ได้ดอกตัวนี้นะ
แม่นเราเห็นเห็ดบ่จ๊ะ
จาก โอ้ย มันขี้ก็ดำๆ ซะอันนี้นะ มันบ่ขาว ตัวก็ดำๆ น้อยๆ พี่น้อง เด่นอยู่ <laughs> จิ้ว ตัวหนึ่ง โอเค ติดตามกันต่อไปพี่น้อง
กูบ่เห็นหูมันอดอยู่ลุ่ม
แม่ทละ แม่ทละแล้วอันขุดอันนั้นหม่องเดียวนี่พี่น้อง สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ ขุดจี่หล่อ
เบิ่งแน่พู้ ควายเพิ่น ของเพิ่นขุดน่ะ เป็นควายๆ อะ อ้ำหม่องเดียว หลายตัวเติบแล้ว
เออ ได้หลายตัวเติบแล้ว พอกินมื้อแลง
เห็ดคันถัง
โอ้ย สั่น
เห็ดคันถังก็มี เองเราบ่ได้ขุดหูมันอันนั้นน่ะ
หูมันเว้า มันก็อดอยู่เด้อ
อดในใช้หั่นน่ะ กระแป้งเบิ่งเด้อ กระแป้ง ฮะ มีเฉยเตียน่ะ
มี กูยังว่ามันอด
<laughs>
ก็จะมึงว่ามันออก กูมันบ่ได้ออก
โอ้ ข่อยละว่ามันออกได้ อันหูเป็นหูโป่งๆ น่ะ ข่อยละบ่ขุด
จี่หล่อมีตลาดเป็นหนึ่งแล้ว
ข่อยอุตส่าห์บ่ขุดได้อันนั้นน่ะ หวยพี่น้อง เลาะตามห้วยตามฮ่องเนาะ อากาศก็สิเย็นๆ ไคแน่ คันสิฮ้อนๆ ก็สิโดดน้ำตุ้มลงนี่
ทรายมันน่ะตัวอ้วนเนาะ
อ้วนหั่นแหละ กระแป้งก็จะลอยแล้ว ฮ้อน ยุงบ่กินมึงติแป้ง คือบ่ยุงบ่หลายอะไรเนาะ คือบ่ค่อยมียุงเลย
อีแป้งวิ่งบ่จักงูกินดอกอีแป้งน่ะ
โอ้ย กูจิหล่อก็บ่เห็นฮูซ้ำหาเบิ่งหา โอ้ วิวเวิร์ดใส่อย่างเดียวแล้วบ่ปากบ่ตีมันตะละลายแท้นะ มีใส่บึ้มบั้มบึ้มบั้มบึ้มบั้มจนหัวหยองกองหยอง <laughs>
น้องว่า
บุกยังไงเลย ปั้นกันได้เด้อ กันได้หลายกันเด้ ยุงบ่ค่อยหลายเด้ อันนี้ปกตินี่ฝนตกโอ้โห เข้าป่า
บอกว่าอีวิวก็อีแป้ง
ห้อย กลัวเขาดงคำแห้งอยู่ดอก มันสิเฮ็ดซึ่งเธอ เก่าก็ต้องกูเห็นนี่ก็หลายเด้อ กว่าจิหล่อ นี่เด้ นี่วิว ควรนี่วิว พูดหน่อยนะ อีนี่ก็บ่เห็นใช่บ่นะ ฮู้ก็ได้ เห็นอยู่อีหุมนะ เอาแล่หมอนี่ขุดดอกก็บ่เห็นฮู้อีก ดีนะ ไม่รอดเนื้อมือวิวไปได้ ตัวหนึ่งล่ะ มันเห็นสบู่เขียว โอ้ ขุดไปขุดมาก็บ่ได้คือเก่า บ่เห็น เห็นหอยจ้ะ โอ้ย คือบ่พ้อเห็ดปวกนี่ดิ ซั่นก็พ้อเห็ดขาว ขาวกว่าพูนอยู่เนาะ
คนบินหนี
แบกเมือบัดคอน <laughs> อันนี้เนี่ยแบกเมือบัดคอนเลยขนาดนั้น
เป็นแบบคนบิน
เออ บ่เก็บอีก แบกเมือบัดคอนมาไว้อยู่เฮือนมันเกิดปีหน้า ดีไหม ความคิดดีใช่ไหม
มัน
เห็นว่าสีเขียว อยู่เบิดนี่แม่นบ่ กว่าสิหล่อนะ
ว่าจิหล่อในบ่อนน่ะหลายๆ
ในไส ทางใด แถวใด แถววงก็เคาะนะ
บ่ แถวหน้าหลัง
วางปุ่ม
วางบ่อนอันนี้นะ พวกสัตว์วีวีมากเลย
มาให้บ่เห็นเลย
ว่าเราอยู่ตั้งทีเด้อโคจิโล ก็พูดเลย บนทางอันนั้น
ตัวเพิ่นบ่เอิ้นไผติ
อืมพูดงุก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 
คุณน้ำตก
ขุดแต่ผู้เดียวบ่เอิ้นไผ
โอ้มีจิโลโหบ่มีปลา
เมื่อย
<laughs> หมุนเอาไปเอามาจักมันหมุนเข้าไปเพียงบัด
หมุนก็มาหาเฮ็ด
เขี่ยเฮ็ดเขี่ยฮ้อนไปแล้วบาดนี้ ผู้หนึ่งก็เล่นไม้ไต่เครือไปแล้ว
บ่แล้วเนาะแต่ก็อุ้มกันวันข้างยังมีโคจิโล
เนาะ บ่แม่ วางมันมีหลายเขาเจ้าบ่ขุดบ่ซ้ำ วางกันเลยเสียเฮ้ย ดอนตัวนี้
เราไปเบิ่งของกูกว่าอันนี้ มันจะย่านแต่เขาหนำเลยนะ
แต่เก่าดอนนี่หลาย
อันนี้คือสิหล่อบ่
ห้อยขุด ต้องดีหลอกขึ้นทั้งเทิงเนาะ
มันก็บ่เป็นเห็ดปวกเขาเฮ้ยเห็ดอัน
ให้เพียง
จ้ะ
เนี่ยเฮ็ดปวกนี่
มันนี่เลย มันจะบุจะบุอยู่เลย
เห็ดอะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าเห็ดพี่เบื่อ
เป็นเห็ดปวกมันตายเขาเอาไปกินก่อน
นี่ต้นใหญ่ไม่โดนใหญ่
เห็ดปวกก็บอกไปกินสามเถื่อแล้วบ่ ไปยัง เออฮะ แท้ตะพังพี่เฮ้ยเขาขุดนะเฮ้ย
ที่ภาคคุด
มีเบิ่งในแท้ตะพังเขาขุดนะ ฮะฮะ
มาคุดด้วยแถวนี้นะ
มันนี่ขุดเป็นควายๆอยู่
โอ้โห มึงมาเจาะอะไรที่นี่
นะเห็ดปวกนี่แป้ง
ให้ปวกนี่
ขุดบ่ค่อยมาเขามาขุดก่อน
บอโทษคู่จิหล่อทำไมพึ่ง
เขาขุดแล้วป้าบุกในควายเขาหมองเขาสู้ขุด
โอ้ยโทษ ปล่อยจิหล่อเหรอลูก
บ่ได้กินดอกได้สำนั่นแหละ
กัน
มาก็บ่
เดี๋ยวเฮ็ดปวกเลย กูจะมาคุดแล้ว เมื่อไหร่ฉันทำ
ตอนนี้มานั่งอยู่เลยพี่น้อง เป็นไง มอยลาย
ได้หลายอ่ะ
เด้อ บ่เยอะบ่
หลายมากเลยค่ะ
บ่เยอะ บ่เยอะค่ะได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย แล้วก็อีกหน่อยหนึ่งป่นกินบ่แมลง <laughs> โอ้ของแม่เฒ่าหลานนี่เว้ยได้ตัวอะไรมาด้วย เอาอีวิวเลยคือว่าบ่ทันหาย
เนี่ย
ได้จำนี้
แล้วเดียว
ของแม่เฒ่าหลาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผู้เดียวล่ะ
อุ้ย มีหดอึ่งไอ้
กูจิหล่อก็ได้อึ่งนำพี่น้อง ของมันนี่บ่เป็นตะกินจักดิของมันมีแต่ไอ้นั่นปิดเข่งปิดขาป้าพี่น้อง
มันหักเด้
ตัวใหญ่เด้ปีกก็มี
โดนกูเห็นเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตัวอ้วนอีหลีแต่พอเขายังคูดจนว่า
อุ้ยอุ้ย
ตัวอ้วนนะว่าตัวใหญ่เนาะ เล่นยางมันหั่น
เจ้าหล่อที่ลงมาขุดผักเนื้อ
ถ้าแม่นเขาก็อุปทางเนื้อพุ่นนั่นสิหลายเขาจะรอนะ วางกูขอในอินเตอร์อีวิวขุดในดอนน่ะมันตัวใหญ่อยู่วิว เอามาเบิ่งดูวิวของมึงน่ะ
หาสองคนจะเอาอยู่สิได้ไล่บ่ไล่
มันบิดเลย
ได้ลงบ่
อุ้ยอีหยังอ่ะนะ
อึ่ง
เอาไป
มาคุจิรอก็ได้เอิงคนหมานว่ะ
มาไปลอง
คืออีได้อีหยังเคยเขาเจ้าขังไว้ยังมี
ยางหลายหลาย
ไป
นั่นนะมีแพตังเขา
อ้าว
จากของก็เอา
โอ้
ถ้าฝนตก ยัง
คือ
หนึ่งนาที
พวกนี้ไปทางใดคือบ่เห็นแต่รถไถ
เรากิน
จาก
กันหนึ่ง2 นาที
คือหมูเชื่อเชื่อเชื่อ
พวกนี้ได้หลายบ่พวกนี้หักขาอยู่
เอาไปหาทาง มันคือหาบ่ได้นี่
ใช้คือมือตาแท้ สองคน ของผู้สาวสำหน่อย
เอาเฮ้ย
เออเอ้ย
ยัง
กูแป้ง กูแป้ง
หาน้ำกระโดดน้ำเสีย
<laughs> จุกน้ำเสียแล้วอะ
เป็นสี
โอ้ย
บัดสิเมื่อพอละ
ไฟนครนั่นพุ่นน่ะเสือแดงๆ ไปแล้ว
เขาจะหาสอนบ่
โอ้ยได้หลายหลาย
เจ้าก็แม่นบ่จ๊ะ ได้สอนบ่จักเนาะนะ ยังแดดอยู่ได้นี่ถ้าตกหน้ามันบ่มีแล้วแบบว่ามันฝนตกในนาเนาะ มันขึ้นคัน
แมงเต่าเออบ่แม่น แมงยังวะ
แม่งอีหยัง
แมงดาบ่หรือ
อ๋อใครก็เขาบ่ไปใครก็เขานอนอยู่เรือนอยู่ได้น่ะ
แมงดา แมงดานี่แหละ
ตื่มกัน
เอามาแล้วแม่กินน้ำน่ะ เอามาแม่กินน้ำ
นี่คือเฮาแหละไปซื้อ
ตื่มกัน
ได้
หมู นี่คือเฮานี่แหละไปซื้อหมู
เอาใคร
ว่างเงินนะบ่หลายนะ
เอาสิ
มันไปนำบ่
ให้คือเฮาซื้อหมูเห็นปะ ซื้อในสีหมูขาหลัง ซื้อในหมูขาหลังได้ <laughs> บ่ได้ซื้อหมู ซื้อหมูขาหลัง
นี่ก็ไปแล้วมัน
พูดหาหนักบ่ใช่มันอีก
ละมันเลย
หลังขี่มัน
มันขนุนเด้
มันจะนั่งกระดาษสองตัว
เอามาเบิ่งดูอันอื่น
ขากมันขนูนตอนนั้นเนาะ
อึ่งอีหยังบ่
อึ่งย่าง
อึ้งใหม่
ไม่
ให้กินน่ะสิเป็นแบบไหน
อึ้งใหม่ๆผัวตายบ่ได้ใหม่
นี่
อุ้ยบนล่างจะขาวงามเด้อเลย
ไม่ใช่
บนล่างฮะ
ของเฮาน่ะบ่ได้มีโตตายเด้อ
ขาวอุดเลย
บ่มีโตซับพอดี
มันไม่ได้ขี่นะ
เมื่อกี้นะฮะ
นี่มีแต่ซับกูว่ามีแต่ตัวซับตึกดี
บ่มีเด้อ
<laughs> เอาบันไดหัวขาดกูเขาก้นขาด
อันนั้นก็แบบ
เมื่อพี่น้องเลยบัดนะ
เขา เขาบุกพูดก่อนฮะเราบ่มี
ถ้าไปเอามาแต่ไส
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
เอาในกอไผ่
บ่สาว
พบกันคลิปหน้าเนาะ
เด้อ
บ๊ายบายแปง
บ๊ายบาย
เข้ามาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อพี่น้อง
อีแม่
อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเนาะ บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนากะ ยามแลงๆเนาะ มะขามปีนี้เป็นตะดกเลยเนาะ
ดกแต่ดอก
มะขอต้นนี้คือบ่มีเนาะ
ดกแต่ดอกมะขามค่ะพอยามเป็นหมาก
มะขอต้นน้องห้าผดกเท่าได ต้นนี้บ่มี
ดกกูปีมาขอของเฮา
ของไอ้คำน่ะก็เป็นอยู่เนาะ